THE RED RIBBON ไฮโซโบเยอะภารกิจติดโบกับหลากหลายภารกิจที่จะติดโบให้กับสิ่งที่เป็นที่สุด ซึ่งวันนี้เราได้รวบรวมบ้านดาราสุดอลังการมาให้ชม บอกเลยว่าแต่ละหลังไม่ธรรมดา จนคุณผู้ชมต้องอ้าปากค้างกันเลยทีเดียว มาเริ่มกันเลยกับอันดับที่ 6 บ้านนัทเทพหัสดินณอยุธยา
หุยได้เข้าบ้านอ่ะ
นี่ คุณพี่
Welcome to my casa
ใช้คำว่าคาสักเดี๋ยว
Casa
นะประทานโทษนะพี่นะถามหน่อยเห็นเข้ามาในบ้านของพี่นะเราก็จะเห็นแบบว่าของตกแต่งบ้านเก๋มาก
ครับ ครับ
Bearbrick นี่คือชัดมาก
ครับ
เจ้าแบบิกที่บ้านมีเยอะขนาดไหนคะ
มีอยู่หลายตัวครับ <laughs> ถ้าตัวใหญ่ๆเนี่ยมีประมาณแค่
มีคู่นี้นะตัวใหญ่
5-6 ตัวครับ
เขาเรียกนี่กี่เปอร์เซ็นต์นะครับพี่
ตัวนี้ 1,000% มันจะมี
1,000%
100% คือตัวเล็กจิ๋วเลยแล้วก็ 400% ก็ประมาณฟุตหนึ่ง
ไซส์นี้
ครับแล้วก็อันนี้คือ 1,000%
ไซส์นี้
อันนี้คือตัวเงินตัวทองนี่ไม่ใช่แบบ
Bearbrick ครับ Bearbrick
แบบิก
Bearbrick
พูดจะไม่มีราคาเลย
คือ Bearbrick เนี่ยสำหรับคนที่ไม่มีความรู้เอาง่ายๆนะ
เล่าให้ฟังหน่อย
Bearbrick เนี่ยมันคือของเล่นสะสมที่ เป็นของบริษัทชื่อว่า Medicom Toy เขาทำ cross กับพวก artist ต่างๆ ดังๆทั่วโลก
เป็นเหมือนงานศิลปะ
ใช่ มันก็คือเป็น collectible art คราวนี้เนี่ยเราก็แล้วแต่ว่าเราจะชอบศิลปินคนไหน เราก็ซื้อของคนนั้นก็แค่นั้นเอง
ค่ะ อย่างคู่นี้เป็นของ
อาจารย์ฮาจิเมะโซริยาม่าครับ เป็นศิลปินชาวญี่ปุ่น
คนนี้ดังมาก
ฮาจิเมะนี่มันคือปลาปะ
ปลาดิใช่
ใช่
อันนั้นทำมาเจียเนาะ
ไหมอากาเสะครับผม
นั่นมันฮาจิมะ
นั่นมันฮามาจิ
ศิลปินคนนี้ดังมากเวลาเขาไป
ดังมาก
collab กับใครก็แล้วแต่ไม่ว่าจะเป็นของเล่นตัวไหนนี่คือแบบว่าคนต้องวิ่งกรูไป่ซื้อแล้วเป็น
ครับ ใช
limited edition ด้วยถูกไหม
ถูกใช่ครับ
ราคาพุ่งราคาพุ่งแน่นอน
200,000
200,000ตัวละแสนครับ
ผมคิดแล้วตัวแสน
คือตอนที่ซื้อมาเนี่ยมันตัวละ 19,500 ประมาณ20,000 ตอนนี้มันขึ้นมาตัวละก็ขึ้นมา5 เท่า
หมื่นกว่าเองเหรอ
คือมันได้ล็อตแรกไงใช่ไหม
ได้ราคาดีมากเลยนะ
ใช่แล้วล็อตแรกเลยถ้าโชคดีพอแต่ว่าต้องโชคดีพอที่จะซื้อได้ด้วยนะ
พี่พี่ได้ล็อตแรกมาใช่ไหมคือได้ล็อตแรกมานี่สบายมาก
คือไม่ได้มีเงินซื้อได้นะ
ต้องรู้จักคน
ใช
ต้อง
รู้จัก
่
รู้จักใช่
แบบจองร้านไว้อย่างเงี้ยคือ
ใช่
โอ้
คืออย่าง
เรามีตัวเล็กอ่ะ30,000
ใช่ตัวเล็ก30,000ประมาณ
ผมเคยเห็นนะตัวเงี้ยอยากได้ไหม
3-4 หมื่นอะไรเงี้ยครับ
ผมเห็นอยู่ตรงแถวตรงเนี้ยตลาดตรงเนี้ย399
อันนั้นของก๊อฟ
อันนั้นก็แรงจักรยานคันนี้อันนี้เป็นคันโปรด
ครับ คันโปรดครับ
ยังไงมันพิเศษยังไงสำหรับอันนี้
คือคันคือจะบอกก่อนว่าออกตัวผมไม่ได้เป็นคนซื้อของแพงทุกอย่างนะบางอย่างผมก็ใช้ของธรรมดาเหมือนคนทั่วไปเพียงแต่ว่าอันนี้มันเป็นความชอบที่เราเริ่มต้นปั่นเมื่อปี
ค่ะ
2015 พอเมื่อก่อนผมก็ซื้อเฟรมถูกๆเพราะเราเสียดายตังค์แล้วว่าจักรยานคันเป็นแสน
ตรงไหนคือเฟรม พาไปดูนิด
อ่ะ
เฟรมนี่ที่อยู่รอบกรอบรูปอะพี่
นึง เฟรมคือตรงไหนไม่ใช่
ไม่ใช่นั่นมันเฟรมรูป
ตรงไหนคือเฟรมที่พี่พูดถึง
เฟรมก็คือ
เฟรมไหนเอ่ย
นี่ครับเฟรมจักรยาน
คือไม่รวมล้อนะพี่
เฟรมคือไอ้สามเหลี่ยมเนี่ยไม่รวมล้อเฟรมคือจักรยานถ้าแบ่งชิ้นส่วนเนี่ยมันก็จะมีเฟรมมีแฮนด์มี
แค่นั้นเลย
อืม
คอใช่ไหมฮะ
อือหือ
มีล้อมีชุดเกียร์
อืม
อย่างเงี้ยฮะแล้วก็มีเบรก
ชิมาโน่หรือเปล่าครับผม
อันนี้ Shimano Dura-Ace
Dura-Ace เนี่ยโห
ใช่
อะไรอะอะไรโน่โน่กันด้วยอะ
อินเตก้า Dura-Ace เนี่ยมันต้องมีอย่างนี้
ลองไหม
เฮ้ย
หนักไหมหรือเบา
ลองยก
เบามาก
เบามาก แสดงว่าจริงๆเวลาสั่งทำมาเนี่ย
เฮ้ย ทุกคน
ครับ
คือจักรยานส่วนใหญ่คือสั่งทำให้เหมาะกับตัวเองเลยถูกต้องไหมคะ
ใช่ครับเพราะว่าจักรยานมันมีไซส์มันเหมือนเสื้อผ้าแหละ
ต้องไป fitting นะพี่
ใช่อย่างผมก็จะใช้ไซส์56ก็จะเป็นไซส์กลางๆหน่อยเพราะฉะนั้น
แล้วอย่างเฟรมนี่มันพิเศษยังไงคะ
เฟรมนี้เนี่ยที่มันพิเศษก็คือมันเป็นรุ่นที่แชมป์โลกคนหนึ่งครับชื่อปีเตอร์ซากัน
อีกแล้วชื่อคนมาอีกแล้ว
เป็นคน
คนนี้จะซื้ออะไรก็แล้วแต่มีที่มาที่ไปมันต้องมีความ
<laughs> มันมีเรื่อง
Specialize
เป็น limited หรือมันต้องอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ Specialized คือ
ผมก็ขับ Specialize เหมือนกัน
มันแบบพอดีมือ
ความพิเศษก็คืออันเนี้ยวันที่เขาเปิดตัวเฟรมเนี้ยมันเป็นวันที่ปีเตอร์ซากันเนี่ยได้แชมป์โลกสมัยที่3ติดกันพอดีมันไม่เคยมีใครที่ใช้ได้แชมป์โลก
นี่คนแรกเลยพี่
ติดกันขนาดนี้
คนแรกที่ได้ติดกัน 3ปี
คนแรก
แล้วเราอ่ะตั้งใจจะไปงานเปิดตัว จักรยานรุ่นนี้แต่ว่าเราไม่ได้ไปเราก็เลยจองไม่ทันเพราะว่าเขาบอกว่าแค่ไซส์ละเฟรม
เจ้าแบรนด์นี้ อ้าว
อย่างสมมติมันมี 10ที่เข้าเมืองไทยมา
ที่เข้าเมืองไทยมา ก็คือแล้วไซส์พวกเราเนี่ยมันเป็นไซส์มาตรฐาน
ใช่
มันก็เลยหมดเร็ว
มันก็เลยหมดเร็วมันเป็น
แล้วพี่ไปได้มายังไง
คุณนาน่ามีเพื่อนอยู่ต่างประเทศอยู่อเมริกาแล้วก็เลยแบบเฮ้ยฝากไปดูร้านจักรยานหน่อย
โอ้โห
เขาก็ไป search มาจนเจอแต่ว่ามันไม่ใช่ไซส์ผมมันเป็นไซส์54 เพราะฉะนั้น
ก็เอา
ก็เอามาก่อน
ด้วยความอยากได้ด้วยความอยากได้
<laughs> ซึ่งพอมาฟิตแล้วมันฟิตไม่ได้ครับ
ใช้ไม่ได้อีก
ใช้ไม่ได้แล้วอ่ะอันนี้ทำไง ก็เลย
ขายต่อ
มาตอนนั้นยังไม่มีใครซื้อแต่ว่ามีรุ่นน้องอีกคนหนึ่งอยู่นิวยอร์กเขาก็ส่งมาพี่หนูเจอแล้วแม่งเป็นคัน
เอาอีก
เจอ 56แล้ว
สุดท้าย 56แล้วแม่งเจอแล้วเราบอกเอาวะคันแรกแม่งยังขายไม่ได้เลย
เอามาก่อน
เอามาก่อน
เฮ้ย
<laughs> เราก็โอนกันไปให้
ซื้อ double ไปอีก
เอามาก่อนเลยโหแบบตอนนั้นคือหมดตัวจริงๆอ่ะคือแบบเงินเก็บที่เราแบบเก็บมาไว้สำหรับซื้อของไม่จำเป็นเลยผมจะแยกเป็นส่วนๆไง สรุปก็เอามาแล้วก็ทันทีที่ซื้อเฟรมอันนี้ได้ ก็มีคนติดต่อมาพอดีขอซื้ออันแรก
ขอซื้อ54 พอดีโอ้โหโชคดีมาก
โชคดีไป
เราก็เลยแบบโชคดีแต่ว่ารุ่นนี้มันเป็นรุ่น limited ที่คนหากันอยู่แล้วเพราะว่าทั้งทั่วทั้งโลกเนี่ยมันมีไม่เกินแบบ
มันเบามากอ่ะ
400-500 เฟรม
คือแปลว่าเฟรมตัวนี้ส่งตรงมาจากอเมริกา
ใช่ครับจากนิวยอร์กจะบอกว่าเฟรมเนี่ยไม่ถึง 300,000 หรอกแต่ก็ครึ่งหนึ่งประมาณ 160,000 150,000 160,000 ก็ที่แพงจริงๆคือล้อครับล้อคือ100,000
150,000 160,000
ล้อก็แสน
เนี่ยคือสิ่งที่หนูจับแล้ว
ใช่
ล้อยิ่งแพงขึ้นอีก
ก็แบบ
แล้วก็
เพราะผมเคยไปดูร้านที่ญี่ปุ่นที่อะไรล้อเป็นแสนนี่เยอะมาก
ใช่ส่วนใหญ่ล้อมันจะแพงมากอย่างคือ
เดี๋ยวนะ ก็ 260,000 แล้วอะ
อันนี้ 160,000 260,000แล้ว
260,000แล้วแล้วก็รวมยิบย่อยอะไรอย่างนี้อีกครับก็ประมาณ
แพงกว่านาฬิกาแล้วค่ะ
450,000 มันมีของแต่งนี่ด้วยอ่ะอย่างตีนผี oversize อะไรอย่างเงี้ยครับ เป็นคาร์บอน
450,000
450,000
ถอยรถได้แล้วเกือบถอยรถได้แล้วแล้วนาฬิกาล่ะนาฬิกาเท่าไหร่
เอาจริงๆป่ะ
นาฬิกาตัวนี้คือRolex Submariner นะครับ รุ่นปี 2018 ซึ่งมันเป็นปีก่อนสุดท้าย ปีสุดท้ายคือปี 2019 ที่มัน discontinue ไปแล้วเรือนนี้ตอนผมซื้อมาเนี่ย เป็นมือสองที่ใช้มาแค่ประมาณไม่ถึงปี 7-8 เดือนอยู่ ตอนนี้ซื้อมา 300,000 แต่ถ้าเกิดในช็อปอะถ้าเกิดโชคดีมัน 300,000 นิดๆถือว่าได้ถูก
จบไปแล้วกับอันดับที่ 6 ที่ต้องบอกว่าของเขาไม่ธรรมดาจริงๆ ไม่ต้องรอช้าไปต่อกันที่อันดับที่ 5 บ้านของเจ้าพ่อแกดเจ็ตเมืองไทย DJPK
โอ้
ทำไมต้อนรับเข้าสู่บ้านพี่
นี่ เข้าใจได้เลยว่าน่าจะห่วงรถอะเพราะว่านี่เป็นส่วนหนึ่งของในบ้านนะคะเอารถเข้ามาจอดในบ้านกันเลยทีเดียว
ไม่ใช่คือความรู้สึกว่าถ้าเราดูแลหมาเราดีขนาดนี้เราดูแลภรรยาดีขนาดนี้ทำไมเราถึงดูแลรถของเราไม่ได้ขนาดนั้น
ฮัลโหล โอ้โหเลยต้องดูแลทุกอย่างอย่างดีทั้งหมด
ใช่
บ้านนี้กี่ปีแล้วนะคุณพี่
บ้านนี้จริงๆแล้ว15 ปี
เนื้อที่กี่ไร่พี่บ้านนี้
ไม่ถึงไร่เพียงแต่ว่าด้วยความที่เราเลือกเอาบ้านตัวอย่างที่มันอยู่ตรงทางลงของหมู่บ้านทางลงไอ้ทะเลสาบอะ
อ๋อลงตรงนี้ได้เหรอ
ลงนี้ได้เลยมันพี่ก็เลยสามารถที่จะต่อเติมบ้านเนี่ยขยายถึงสุดขอบเลยแล้วเราก็ใช้ที่ลงทะเลสาบที่ส่วนกลางเนี่ยเป็นเหมือนกับที่ส่วนตัวของเรา
โอ้ว้าว อ๋อ คือเขาบอกว่าคุณพี่ renovate แล้ว renovate อีกบ้านนี้กี่รอบแล้วคะพี่ทำเนี่ย
ใช่ เรโนเวทมาทั้งหมด5 รอบ
ทำอะไรบ้างเวลา renovate ทีนึงเนี่ย
คือเอาจริงนะบ้านเดิมของพี่เนี่ยมันมีแค่เสาแต่แค่นี้นะจากเนี้ยถึงเนี้ยทำตั้งแต่อย่างแรกคือจากนี่ลงไปนู่นทำสระทำส่วนนี้ย้ายบ่อปลาจากนี่มาอยู่นี่เอาที่จอดรถไว้ตรงนี้ทำข้างบนทำห้องนอนทำห้องนอนเล็ก
อันนั้นน่าจะไม่น่าเรียก renovate แล้วแต่มาทำที่หลังแล้ว ทำที่ข้างหลังแล้วทำกี่รอบแล้วทั้งหมดที่เปลี่ยนมาเนี่ย 5 รอบเลยเหรอ
<laughs> 5 รอบ ใช่ 5 รอบบ้านเนี้ยตอนที่ซื้อมาเมื่อ15 ปีที่แล้วมัน20 ล้าน แล้วทำ
ที่พร้อมบ้านมาแล้ว
ใช่แล้วพี่เป็นคนที่อยู่เฉยๆไม่ได้อะมันจะต้องเห็นต้องเปลี่ยนต้องโน้ตต้องจุกจิกต้องนี่อย่างงู้นอย่างนี้ก็เลยทุบนู่นทำนี่ไปทั้งหมดตอนนี้
ค่ะ
รวมกันแล้ว45 ล้าน
พีคมากคุณขาทำไปเรื่อยๆทำไมไม่แบบว่าทำทีเดียวให้มันฮารุฮารายอย่างที่ใจต้องการทุกจุดแล้วจบเลย
อยากรู้ไหม
อะไรอ่ะ
ไม่มีตังค์ไม่มีตังค์
คือหมายถึงว่าตอนนั้นก็คือเราทำเท่าที่เรามีก่อนเงี้ยเหรอแต่บ้านเขาดูเป็นแบบฝรั่งมากนะเพราะว่าไม่ต้องมีเรื่องมีรั้วอะไรแบบคือหมู่บ้านน่ารักไงนี่เราต้องมีอันนี้นี่กับบ้านฝรั่งนะคะ
ใช่ คือจะบอกเตาผิงเนี่ยนะมันสามารถปล่อยลมร้อนได้สำหรับบ้านที่ไม่มีเตาผิงจริงๆแล้วมีหิมะตก
ยังไงคะ อ่า
เก็ตไหมแต่พี่เป็นคนที่ชอบสองอย่างคือพี่ชอบน้ำและพี่ชอบไฟจะเห็นว่ารอบบ้านพี่เนี่ยจะมีบ่อปลาคาร์ฟตรงนี้สระว่ายน้ำตรงนู้น
อ่า
แล้วก็ทะเลสาบติดกันเลย
ต้องมีน้ำ
ก็เลยต้องมีไฟมาอยู่ด้วยกัน
มีไฟ อันนี้เกี่ยวอะไรกับแบบว่าฮวง
ไม่เลย
จุ้ยศาสตร์อะไรไหมไม่มี
พี่ไม่เคยดูฮวงจุ้ยเลย
น้ำไฟเนี่ยคือชอบส่วนตัวเองเลย
ใช่คือทุกอย่างที่วางอ่ะทุกอย่างที่วางก็คือ ชอบอย่างไหนก็วางอย่างนั้น
แอบหันมาเห็นทางนี้ไอรอนแมน
ของขวัญวันเกิดจากพี่เป็นประธานกลุ่มรถซุปเปอร์คาร์ไงมี member อยู่หมด50 คนแล้วอยู่มา8 ปีแล้วรองประธานเนี่ยเขาจะชอบพวกนี้เลยสั่งมาให้
โอ้ อีกอันนึงเมื่อกี้ดูไฟไปแล้วขอดูน้ำหน่อยได้ไหมเขาบอกว่า
ได้
สระว่ายน้ำของพี่พีเคอันนี้ก็คือเพิ่งทำใหม่
มา
นี
จะบอกว่าบ้านที่เต็มไปด้วย
่
gadget อย่างเงี้ยนะสิ่งที่พี่ชอบที่สุดณตอนนี้เลยอ่ะ
โอ้โห
มันไม่ใช่คือสระนะแต่มันคือสระน้ำอุ่น
เอาทำไมอะคะ ว้าว
คือจะบอกว่าพี่ไม่เคยคิดว่าชีวิตนี้จะมาถึงจุดที่สระบ้านของเราอ่ะจะกลายเป็นน้ำอุ่นได้
นี่ยังกับอยู่ญี่ปุ่นเหมือนแช่ออนเซ็นอะไรอย่างนี้
ไม่เชื่อลองคุณดูไปเหยียบ
ไหนลองนี้เอามือแตะกันละกัน
ได้
เออ
เห็นไหม
สบายสบายนะ
คือปกติอ่ะน้ำมันจะเย็นแล้วเราจะไม่ชอบปีนึงอ่ะจะลงสักครั้งหนึ่ง
ค่ะ
แต่พอเป็นน้ำอุ่นปุ๊บอ่ะเราลงได้ทุกอาทิตย์เลย
อยากแช่อยู่บ่อยๆ
คือเหมือนลงไปนั่งเล่นแล้วก็นั่งจิบแชมเปญอะไรก็แล้วแต่
ไม่แล้วมันได้ไงต้นไม้มันใหญ่แล้วเห็นทะเลสาบ
ก็ต้นไม้ก็นั่นก็คือทะเลสาบอยู่นู้นเลยไงนู้น
นี่คือสั่งเครื่องมาเหรอ
ไอ้ที่เห็นสีขาวนั่นคือเอาไว้เวลาในช่วงโควิดแบบนี้เราไม่ได้ออกกำลังกายใช่ไหมเราสามารถที่จะว่ายทวนน้ำได้
ทำอะไรอ่ะ ทำคลื่นในน้ำ
คือในน้ำเราก็สามารถว่ายทวนน้ำได้
แพงไหมเนี่ยอันเนี้ยสระนี้กับอันเนี้ยเนี่ย
180,000
โหไงล่ะ180,000สำหรับการออกกำลังกาย
ใช่แต่มัน work ไงเพราะว่าถ้าเราใช้เวลาในน้ำเยอะอย่างเงี้ยเราก็มีเครื่องออกกำลังกายในน้ำได้ด้วย
เข้ามาในโซนบ้านแอบแวบครัวแป๊บหนึ่งฝั่งนี้
ได้
เขาบอกว่า เป็นเจ้าพ่อ gadget จริงๆเพราะทุกอย่างในบ้านนั้นจะต้องมีฟังก์ชันการใช้งานอะไรที่แบบมากมายกว่าปกตินิดนึง
ถ้าเดินมากินกาแฟที่ตอนเช้า
ยังไง
แล้วเราไม่มีเพลงฟังมันก็กระไรอยู่เรามาถึงปุ๊บเราก็กด ข้างหน้านี้เลย มันจะสามารถฟังเพลงจากนี้ได้
ว่ามันเป็นจอที่แบบดูฟังเพลงดูอะไรได้หมดเลยเหรอ
นี่ก็สามารถสมมติเราดู YouTube จากนู่นใช่ไหม เราก็ส่งมาที่นี่ได้มาดู YouTube ที่นี่ได้
อ๋อหมายถึงนั่งอยู่ตรงนี้ก็คือดูได้เลยอะไรได้หมด
ใช่โยนกลับไปกลับมาได้นี่
แต่ทีวีก็ว่าใหญ่แล้วฉันยังต้องมีจอตรงนี้อีก
คือจะบอกว่าจอเนี้ยข้อดีคือมันสามารถดูได้ว่าในตู้เย็นของเราอ่ะมีอาหารอะไรบ้างระหว่างที่เราไปข้างนอกดูสามารถดูผ่านโทรศัพท์ได้
อ๋อเหรอ มันเห็นเลยเหรอว่าในตู้เย็นมีอะไร
มีดิเนี่ยนะจะ view inside ตึ้ง
เฮ้ยโอ้โห
แล้วมันก็จะถ่ายแล้วคือมันไม่ได้เห็นแค่นี้นะ
โอ้โห
มันคือมันส่งไปในมือถือเราด้วยเราสมมติเรากำลังช้อปปิ้งอย่างเงี้ยเราก็ดูว่าเราขาดอะไรบ้าง
โอ้ว้าวแม่
อันนี้เสียตังค์ไหม
เอาเหรอมันไม่ได้มากับเครื่องแบบ
ไม่ใช่อันนี้คือไม่มีใครให้นะอันนี้คือเสียตังค์ซื้อเองเพราะชอบ
อ๋อหมายถึงมันเป็นฟังก์ชันของตู้เย็นอยู่แล้วถูกป่ะพี่
ใช่ใช่มันมาแบบนี้เลย
อ๋อเหรอ
จะมีอยู่ไม่กี่รุ่นที่แบบสามารถเล่น YouTube ฟังเพลงไอ้ Spotify ดูไอ้อะไรข้างในทุกอย่างได้หมด
แสดงว่าในบ้านส่วนใหญ่เนี่ยอุปกรณ์ทั้งหมดคือซื้อก่อนแล้วค่อยทำช่องใส่
ใช่
โอ้ฉันเลือกอุปกรณ์ก่อน
เรา ต้องดูว่าเราชอบอะไรก่อน
เท่าไหร่
120,000
นี่เป็นไงบ้านนี้เขาแบบว่าขอให้มีเทคโนโลยีอะไรที่ฉันชอบแล้วฉันจะทำนะอะไรอย่างนี้บ้านนี้ทุกอย่างเป็นเทคโนโลยีหมดแม้กระทั่งอันนั้นคืออะไรคะ
ใช่ ที่ให้น้ำหมา ก็คือข้อดีคือ เวลาน้ำมันเริ่มน้อยลงอ่ะ
อ่าฮะ
ไฟมันจะเปลี่ยนจากสีเหลืองเป็นสีฟ้า
ค่ะ
ก็เหมือนกับบอกเราว่าช่วยมาเติมน้ำหน่อยแล้วข้อดีคือน้ำอ่ะมันอยู่ข้างล่างใช่ไหมมันจะถูกดูดขึ้นมาโดยที่ผ่านเครื่องกรองโดยที่ฝุ่นทั้งหลายมันจะตกอยู่ข้างล่างเพราะฉะนั้นหมาของเราก็จะได้กินน้ำสะอาดตลอด
โอ้ อ๋อคือไม่ได้ออกมาขึ้นอยู่ข้างบนต้องเยอะๆโอ้โหดูสิ ทุกเม็ดและไอ้ข้างๆอ่ะพี่เครื่องอะไร
เครื่องให้ขนม
เครื่องให้ขนมสำหรับน้องใส่ถ้วยธรรมดาที่เขาให้น้องไม่ได้นะ
อืม
ทั้งน้ำและขนมต้องมีเครื่องเหมือนกันมีอุปกรณ์ อู้ตายใช้รีโมทกดนี่
เนี่ยเขาก็จะพอได้ยินเพลงปุ๊บเขาจะมายืนรอ
เขารู้เลย
เขารู้ว่าอีกแป๊บนึง
เอ้ยน้อง
นี่ เป็นแล้วเขาไปกิน
โอ้ตายแล้ว คือวางเป็นถ้วยไม่ได้เดี๋ยวอาหารออกมารอข้างนอกไม่ได้โอ้ตายแล้วเดี๋ยวต้องดูสักนิดนึงว่าชิ้นไหนแพงที่สุดในบ้านนี้ทุกอย่างรวมกันแล้วเนี่ย
ใช่เดี๋ยวกินหมด เออ เอา คือจะบอกว่ามันก็แพงทุกชิ้นนะแต่ว่าชิ้นที่พี่ใช้บ่อยที่สุด ก็คือเจ้าทีวีเครื่องนี้จากเสี่ยวมี่
จอใหญ่มากนะปกติเนี่ย
นี่คือทีวีจอ 98 นิ้วซึ่งเราทำพิธีกรงานอิเล็กทรอนิกส์เนี่ยไอ้พวกทีวีจอใหญ่อย่างเงี้ยเอาอย่างแค่ 85 นิ้วนะ
อ่ะ
มัน 290,000 และคิดดูว่า 98 นิ้วมันจะเท่าไหร่ตลาดจีนครับ 98 นิ้วพี่จ่าย 100,000 บาท แล้วพี่รู้สึกว่ามันเป็น
เฮ้ย
100,000 บาทที่คุ้มที่สุดเพราะดูหนังเราดูไอ้ Netflix ที่นี่บ่อยที่สุดแล้วมันได้จอไซส์ 98 นิ้วเหมือนกับเรามีโรงหนังอยู่ในบ้านเราโดยที่ไม่ใช่โปรเจคเตอร์
แล้วมันแบบ ใหญ่ด้วยเนาะ
เคยมีเห็นไหมเห็นในตัวข้างบนไหม
อ๋อพี่ก็ทำโปรเจคเตอร์ใช่ไหม่
แต จะบอกว่าพอมีไอ้นี่ปุ๊บมีเครื่องนี้ปุ๊บไม่ต้องง้อโปรเจคเตอร์เลยก็ขายโปรเจคเตอร์ไป
จบเลย
2 อันดับแรกก็ว้าวแล้ว แต่เรื่องราวของบ้านสุดอลังการใน The Red Ribbon ยังไม่หมดเท่านี้ ยังมีให้ติดตามอีกเพียบ ช่วงหน้ามาลุยอันดับ 4 กันต่อครับ